ไม่รู้จะเอาอยู่หรือเปล่าน้องหมาแบบเราจะดื้อหรือแค่ไหนอะไรอย่างงี้ครับผม โอ้ ยี่สิบสี่โลบนหลังผมอะ หล่อเลยไม่ต้องแต่งหน้าทำผม <laughs> มิ้นซอกแซก เออ
วันนี้พาน้องมามีชื่ออะไรบ้างครับ
ชื่อดังครับ <laughs> ไม่ใช่
แปลก
อ๋อน้องน้องชื่อฮารุกับโมโระครับ สวัสดีครับวันนี้อยู่กับ dunknatachai นะครับวันนี้มาถ่าย Mint Pet นะครับผมกับ Mint Magazine แล้วก็ฮารุกับโมโระนะครับผม
ๆไม่ได้เจอกันมา นานมาก
เราไม่ได้เจอกันนานมากนี่รู้ไหมผมคิดถึงมากเลยนะโอ้จริงนี่อยากจะมาทุกคอลัมน์เลยเออ
สัญญาแล้วนะ
สัญญาครับผมเดี๋ยวจะมาทุกคอลัมน์นะครับอืมขอแค่ชวนแค่นี้แหละ
ตื่นเต้นไหมครับ
วันนี้ตื่นเต้นมากเลยครับผมเพราะว่ามันเป็นการถ่ายทำแบบ photo shoot ครั้งแรกของน้องหมาด้วยไม่รู้จะเอาอยู่หรือเปล่าน้องหมาแบบเราจะดื้อหรือแค่ไหนอะไรอย่างงี้ครับผมแต่ว่าก็มีมีเห่าแหละเพราะแบบต่างสถานที่เจอผู้คนเลยเราน้องยังเด็กอยู่ก็อาจจะตื่นเต้นครับผมอันนี้คือโมโรเนาะแต่ว่าตัวพี่ฮารุโตะเนี่ยก็คือนิ่งละคือชิล
แล้วฮารุโตะนี่คือเคยแบบว่าเอาไปถ่ายออกงานอะไร
ฮารุโตะเคยออกงานอีเวนต์กับดังสองครั้งครับผมเคยออกสองครั้งแล้วก็มีถ่ายอาหารหมาด้วยครับผมใช่ซึ่งโมโรเนี่ยเรียกว่าเพิ่งคลอดได้เลยครับผมแต่ว่าโมโรไม่ธรรมดานะไปประกวดหลายที่มากๆเลยแล้วก็ได้ที่หนึ่ง junior สองสามรอบเลยครับผมใช่สามารถไปเช็คในโปรไฟล์ ไอ จี ได้ครับผมผมลืม detail เหมือนกันว่าชนะอะไรไปบ้างแต่นั่นแหละหมาประกวดครับเดี๋ยวติดตาม dunknatachai ได้ใน Mint ZOG ZAG นะครับผม โอ้ ยี่สิบสี่โลบนหลังผมอะ
เออ เออ ถือว่าเล่นหลังดัง เออ ดังเก่งมาก นิ่งจ้ะ
สุดยอดเลยครับ นิ่งเลยฮะน่าน่าจะหมดแรงอะตอนแรกอะมานี่แบบ มาเป็นสกูบี้ดูเลย
อืม
ตอนนี้นิ่งหน่อยไปเลย ไม่ต้องเข้าฟิตเนสแล้วนี่
ตั้งแต่ยกน้องขึ้นหลังอะ
เออแบกหลังเนี่ย มี squat มี ab มีทุกอย่างอะเนี่ยตัวนี้
โอ้โห อะไร <laughs> ไม่แล้วหนูถกอย่างนี้ได้เลยเหรอ
เป็นไงล่ะ เดินยากมากบอกเลยเนี่ย
กระดุมต้องปิดไหม
เป็นชุดเดินหมา
อ่า
ชุดเดินหมา feel แบบ สวนเบญอะไรเงี้ยแบบ
เอ
feel แบบเดินไป happy
อ เออมันติดแกมนิดนึง
นิดนึงนิดนึงต้องมีบ้าง ครับตอนนี้น้องตอนนี้ต้องถ่ายเดี่ยวแล้วครับ อันนี้อาจจะเป็นงานงานยากนิดนึงใช่นี่เฮ้ย เนี่ยเห็นไหมคือเขาอาจจะเป็นหมาที่แบบสนใจคนหรือเรียกว่าหมา extrovert นะครับผมคนนี้เลยแบบเห็นคนอ่ะต้องวิ่งเข้าใส่ ถ้าเกิดเรามายืนสัมภาษณ์ตรงเนี้ยเขาจะไม่ไปตรงนั้นอ่ะไหนไหนไหนลูกลองไปดิลูกไปไปไป
สามชุดแล้วตอนนี้
ถ่ายไปแล้ว สาม ชุดครับผม แล้วแต่ละชุดอะอยากจะบอกว่าเหมือนถ่ายคนละวันเลย เพราะว่าหน้าทรงผมอะไรเงี้ยก็คือเปลี่ยนไว้ตลอดเลย makeup artist อะไรเงี้ยก็คือเซตไว้แบบใหม่ฉ่ำทุกลุคครับผม นี่อันนี้ก็ได้แล้วนะ โอ้นี่ดูน่ารักมากเลย นี่ภูมิใจ
ภูมิใจนะพี่ชายภูมิใจสุด
ภูมิใจกับน้องชายมากนี่ โอ้โห
ๆไหนจิ้มนี้
คิวของโมโรหมดไปแล้วนะครับผมตอนนี้ก็คือคิวของฮารุโตะนะครับผมก็คือน้องป้อมตัวเล็กน่ารัก นี่คุณแม่กำลังถือเข้าฉากอยู่นะฮะ แล้วอยากจะบอกว่าคนนี้ถ่ายง่ายมาก นิ่งมากนะครับผม
มาดูกัน
นี่นี่เห็นไหม บอกแล้วเป็นไง นี่พราวมากเข้าใจได้เพราะตัวเนี้ยอยู่บ้านก็คือนอนนอนกินอย่างเดียว แต่ตัวนั้นอาจจะชอบออกกำลังกายเป็นหมาสปอร์ตด้วย ใช่ เนี่ยเป็นไงนี่ง่ายเลย ง่ายเลย โห โอ้โห นี่ตื่นมาหล่อเลย ไม่ต้องแต่งหน้าทำผม
มากโอ้ เก่งมากเก่งมากเก่งมากนะ
ครับผมก็อย่างที่บอกนะครับ สนุกมากเลยนะฮะ แล้วก็ผมคิดไว้เลยว่าแบบ โอ้โหสองตัวนี้ต้องป่วนมากแน่ๆ ซึ่งป่วนจริง
กลับไปหลับปุ๋ยเลยวะ
โอ้วันนี้น่าจะหลับปุ๋ยเลยครับผมเพราะหลับตั้งแต่ตอนนี้แล้ว
แล้วดังล่ะจะหลับปุ๋ยไหมวันนี้
อ๋อดังอ๋อดังน่าจะยังไม่หลับครับผมเพราะมันตื่นเต้นไงเราเราเห็นรูปแล้วแบบเฮ้ยโหสวยมากน่ารักมากน้องชายแล้วก็เก่งมากๆเลยครับผม ระหว่างสามลุคนะครับผมที่ดังถ่ายไปวันนี้ เอาจริงๆนะเลือกยากมากเลยอะเพราะมันมีหลายองค์ประกอบเนาะมันมีชุดมีผมอะไรเงี้ยแต่ถ้ารวมๆอ่ะชอบทุกลุคเลยนะชอบทุกอันเลยจริงๆ ใช่เลือกยากโอ้โหไม่เกินไปนะ แต่จริงๆก็ชอบเออชอบทุกลุคอะแต่เลือกไม่ได้แต่ทรงผมก็ชอบแบบเปิดด้วยนะ แบบปิดก็ชอบเออเอาเป็นว่าชอบทุกลุคครับครับ ยังไงก็ฝากช่องทางติดตามของดังด้วยนะครับผม D U N K N A T A C H A I ดังณัฐชัยนะครับผมของทุกช่องทางเลยนะฮะ แล้วก็ฝาก ไอ จี น้องหมาด้วยนะครับผม haruto underscore moro นะครับผม ฝากด้วยนะครับผมความลับในคืนฤดูร้อนนะครับผมหรือว่า Summer Night นะฮะสามารถดูย้อนหลังได้นะครับ แล้วก็ผลงานชิ้นต่อไปของดังเนี่ย The Heart Killers เขาจ้างผมไปจีบนักฆ่านะครับผมยังไงก็ฝากติดตามดังด้วยนะครับ ฝากด้วยนะครับ Mint Magazine Volume ยี่สิบสี่ คอลัมน์ Mint Pet นะครับผมพบกับดังฮารุโตะแล้วก็โมโรนะครับ ฝากด้วยนะครับ บ๊ายบาย Mint ซอกแซก